ตอนนี้เฮาอยู่เฮือนบ่าวดอนแล้วนะครับ เฮากำลังสิกลับ
ไอ้คอนเทนต์นี่
ป๊าด
งัวจากฝั่งลาว
บ่าวดอนห่อซี้นให้เมือครับ ขอบใจหลายๆ เด้อครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
แม่ ลองชิม
เออ ได้ ได้ ได้ครับ
งัวกระโดนนะ
งัวกระโดน
สบายดีแม่พ่อหลายๆ เด้อ บัดนี้สิไปหลิ้นนำเด้อแม่
ไป ไป ไป
สิไปอันนั้นรับจ้างสีข้าวจักอาทิตย์หนึ่ง พอได้เงินค่ารถไฟ
ได้ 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 สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่องต่ออุบล คนบ้านแขมครับพี่น้อง บรรยากาศสีเช้าๆ สวยๆ แหน่จักหน่อยครับ 7 โมงกว่าครับ อยู่บ้านแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับ เฮ็ดแนวกินเช้าครับพี่น้อง เฮ็ดแนวกินเช้า คือซี้นงัวบ่าวดอนนะครับพี่น้อง ซี้นงัวบ่าวดอนที่ห่อให้นะครับ ที่บ่าวสกลเฮ็ดให้ บ่าวดอนบอกว่าห่อเมือให้พ่อกับแม่กินแหน่ งัวกระโดนนี่ งัวลาดนี่ ก็เลย มื้อนี้ก็เลยเอามาสิเฮ็ดน้ำตกครับ หรือว่าก้อยย่างบ้านเฮานี่นะครับ อันนี้เนื้อเด้งดีดีครับพี่น้อง เนื้องัวบ้านมันสิหอมนะครับ อย่างที่ผมบอกในหลายๆ คลิปนะครับ ย่างนี่พอให้มันแบบประมาณหนึ่งนะครับพี่น้อง อย่าให้มันสุกแฮง ให้มันสุกจัก 80 70% นะครับ บ่ว่ามันสีแดงเลยครับ เฮ็ดให้มันแบบว่ามีเดียมแรนะครับ มีเดียมจักหน่อย แล้วก็เอาไปซอยเป็นบางๆ แล้วก็เอาไปคลุกใส่ข้าวคั่ว บักพริกผงนะครับ นี่ครับพี่น้อง แซ่บเด้ครับพี่น้อง หอม ผมก็เอือบใส่แต่เกลือนะครับ ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวสองอย่าง เพราะว่าเฮาสิไปปรุงอยู่อีกนะครับเนาะ อีพ่อก็ไปเอาข้าวถ่า ผมก็เฮ็ดกิน แม่ก็เอาหลานครับ กับสิปิ้งนำครับพี่น้อง อันนี้สิเอือบใส่เกลือปลาแดก โอ้ย เกลือ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสจักหน่อยนะครับ อันนี้เอือบกินกับข้าวครับ เอือบปิ้งกินกับข้าวเนาะ ส่วนอันนี้สิเฮ็ดก้อยนะครับ เฮ็ดน้ำตกนะครับ เช้าหนาวเลยครับมื้อนี้ โอ้ย ไหม้เหรอ ข้าตัดท้ายคลิปอยู่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปซอยกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้กะอย่างที่เห็นไปต้นคลิปนะครับ กะคลิปนี้กะคิดอยู่ว่าจักสิออกมาเว้าดีหรือบ่ครับพี่น้อง กะเลยตัดสินใจออกมาอธิบายดีกว่าครับ ย้านมันเป็นแบบว่าดราม่านะครับ จั่งมันก็มีแค่ความคิดเห็นเดียวครับ ที่ผมลงไปเนาะ ว่าผมคือได้ห่อซี้นงัวกลับบ้านนะครับ ไสว่าบ่าวดอนฆ่างัวให้พ่อลูกเจ็ด ให้ไอ้วินกิน ผมคือได้ห่อประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ คอมเมนต์น่ะ เดี๋ยวผมสิอ่านให้ฟังในคลิปนี้เด้อครับพี่น้อง มันเป็นประเด็นที่ผมเอาลงต้นคลิปน่ะ คือตอนมาฮอดบ้านบ่าวดอน บ่าวสกลกับบ่าวดอนเพิ่นแบ่งซี้นงัวให้ ก็คือคลิปนี้นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ แล้วไปคอมเมนต์ที่มันแบบว่าเป็นดราม่า ผมก็บ่ฮู้ว่าจุดประสงค์ของการคอมเมนต์เพิ่นมันคือหยังนะครับ เพราะว่าเพิ่นมาคอมเมนต์แบบว่า ผมก็รู้สึกแบบว่า มัน ตอนแรกก็อ่านก็บ่ได้คิดหยังหลาย แล้วก็แบบว่า มันก็ เขาอาจจะบ่เข้าใจนะครับ ก็ได้นะครับ คือว่าคอมเมนต์เพิ่นเขียนว่า คือว่าเอาเนื้อมาเลี้ยงครอบครัวลูกเจ็ด บ่าวต่อคือได้ห่อ เพิ่นว่านะครับ ก็มีคนเข้ามาตอบมาแบบว่า ก็แบบว่าเพิ่นแบ่งให้กิน จักสิว่าจั่งใดหั้นล่ะเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาตอบอยู่ว่า จักล่ะ เอฟซีให้ซื้อเนื้อวัวให้ครอบครัวลูกเจ็ดเนาะ เพิ่นว่าประมาณนี้อะครับพี่น้อง ก็คือผมก็บ่ฮู้แบบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังดอกว่าอิหยังจั่งใด แต่ว่าบ่าวดอนน่ะ คือผมสิเมือตั้งแต่วันที่ 28 29 แล้วครับ ผมไปวันที่ 28 เนาะ เช้าวันที่ 29 ผมเอาของไปให้บ่าวดอน ผมก็สิกลับเลย ผมมาเอาหญ้าไปให้บ่าวดอนเนาะ หญ้าเพิ่นสิปลูกเนาะ ก็เลยบ่าวดอนว่า บ่ต้องกลับ ข้อยสิฆ่างัวอยู่ อิหยังจักอย่าง เพิ่นว่านะ อยู่อีกมื้อหนึ่ง อยู่กินซี้นนำกันก่อน เพิ่นว่านะ ผมเอาหญ้าไปให้เพิ่นปลูกเนาะ กับเอาขนมไปให้น้ำขิง เพิ่นก็บอกให้ผมอยู่อีกมื้อหนึ่ง อ่ะ อยู่อีกมื้อหนึ่งผมก็อยู่นะครับ เพิ่นคะยั้นคะยอให้อยู่เนาะ ก็เลยอยู่ เพิ่นฆ่างัว ตอนแรกผมก็ว่าสิบ่เอาดอกครับ ห่อกลับมาบ้าน บ่าวดอนลาวอยากให้อีพ่อกับอีแม่กินเนาะครับ งัวบ้านๆ เนาะ มันบ่คือซี้นงัวบ้านๆ มันก็สิแซ่บนะครับ บ่คือซี้นงัวตลาดคือฝั่งไทยนะครับ ซี้นงัวฝั่งไทยมันสิเป็นงัว งัวอิหยังก็ล่ะ งัวพันธุ์ งัวขุนนะครับ อยู่ลาวมันเป็นงัวธรรมชาติเนาะ มันก็สิมีความแตกต่างกันแหน่จักหน่อยนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง เกริ่นมาหลายก็ประมาณนี้แหละครับ ผมก็อยากอธิบายให้ฟังว่า ต้อง อิหยังก็ล่ะ คือบ่าวดอนลาวแบ่งให้ผม ตอนแรกผมก็จะบ่เอาดอก ลาวก็อยากให้เนาะ เจ้าบ่เอาก็เอาไปให้พ่อแม่เจ้ากิน ลาวก็ว่าจั่งซี้นะ ก็คือผมก็อยากอธิบายจั่งซี้ล่ะ ก็คือแบบว่า เพิ่นทรงสิประชดหรือบ่ อันนี้ผมก็เดาเพิ่นบ่ถูกนะครับ เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ ผมก็บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นดอก เดี๋ยวผมสิแคปลงไปในหน้าปกอยู่ เพิ่นก็อยากมาอธิบายครับ บ่แม่นดราม่าดอก ก็อยากแบบว่าอธิบายให้เพิ่นฟังครับ หลายคนบ่เข้าใจว่า เป็นหยังคือได้ห่อกลับมาบ้าน หยังประมาณนี้ล่ะครับ ซี้นงัวก็พูดโลน้อยๆ นะครับ โลกว่า ประมาณสิโลครึ่งล่ะครับ มันมีกระดูกนำอันหนึ่งเนาะ อีพ่อลาวก็ต้มแล้วกับหนังนำ มันก็บ่หลายดอกครับพี่น้อง โลกว่าๆ นี่ล่ะ ผมก็เอามาก้อยสู่พ่อกับแม่กินมื้อเช้านะครับ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ผมก็เอามาย่างแล้วก็ซอยก้อยขมนะครับ บ่แม่นก้อยบักนาว บ่แม่นน้ำตกเนาะ เป็นก้อยขมแบบบ้านเฮาเนี่ย ก็นั่นแหละพี่น้อง ก็ผมก็บ่อยากให้ว่าไปแย่งของกินเพิ่นบ่นะ มันบ่แม่นเด้อครับพี่น้อง เพิ่นแบ่งให้ผม ผมก็รับไว้นะครับ ตอนแรกผมก็บ่อยากเอานะครับ นั่นล่ะพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อครับ เพิ่นสิว่าในคอมเมนต์น่ะ มันเดากันบ่ได้เนาะ เพราะมันเป็นแค่ภาษาอ่าน ภาษาแบบภาษาที่เขียนขึ้นมา แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าน้ำเสียงที่เพิ่นสิสื่อสารน่ะ มันเป็นแนวใดนะครับ มันเป็นอวัจนภาษากับวจนภาษาเนาะ มันมีความแตกต่างกัน เฮาเดาบ่ได้ นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็เลยอยากออกมาอธิบายนะครับ ผมบ่ได้ เพิ่นห่อให้ผม ผมก็รับไว้นะครับ ผมก็ต้องเอามา เพิ่นก็อยากให้พ่อกับแม่ผมกินนะครับ บ่าวดอนน่ะ มันบ่มีหยังดอกครับ คืองัวเป็นโตฆ่าให้ครอบครัวลูกเจ็ดกินเบิด ทั้งเจ็ดคน แปดคน เก้าคนกับพ่อแม่เพิ่น มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ คันสิว่าในความเมคเซนส์แล้วก็ได้ แต่ว่าบ่าวเพิ่นผู้ FC น่าสิแบบว่าให้บ่าวดอนนี่เฮ็ดงัวสู่พ่อแม่ลูกเจ็ดกิน หาแนว ลาวก็สิเอางัวมาเฮ็ดสู่กินนั่นล่ะครับพี่น้อง มันบ่มีหยังหลายดอก ก็คือสิบ่ได้ซื้อให้ครอบครัวลูกเจ็ดเป็นโตเป็นตนดอกเนาะ ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจนะครับ มันก็แบ่งหมู่กันกิน เขากินบักหลายคนหนึ่งเด้ครับ บ่าวสกล บ่าวแถว บ่าวเอ เขาก็กินนำกันเบิดเนาะ มันสิว่าจั่งใด๋ซั้น ผมก็กินนำเขา แต่ว่าผมก็ได้ห่อเมือ บ่าวดอนลาวก็ห่อให้ทุกคนนะครับพี่น้อง มันสิ ก็บ่น่าสิมีปัญหาดอกเนาะ เรื่องส่ำนี้หนึ่ง ก็อยากเอามาอธิบายซื่อๆล่ะครับ ผู้ลางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจเนาะ หลายคอมเมนต์น่ะ คือผมก็บ่อยากสร้างประเด็นดราม่าให้ช่องเจ้าของดอก แค่อยากออกมาอธิบายในแบบ ในบางคอมเมนต์ เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจหรือว่าแนวใดนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะครับ มันสิเบิ่งออกอยู่ดอกครับว่าคอมเมนต์ในเชิงลบกับบวกเป็นแนวใด คอมเมนต์สิถามประชดประชันแนวใด คนเฮ็ดยูทูบมันสิฮู้เองอัตโนมัติ คนเบิ่งก็ยังฮู้เองอัตโนมัติครับพี่น้อง มันเดากันบ่ยากดอก ก็สิว่าเรื่องส่ำนี้บ่ต้องเก็บมาเป็นประเด็นก็ได้มั้ง อิหยังซี้ แต่ว่าเฮาก็อยากอธิบายบางข้อนะครับ เฮาก็อยากอธิบายในส่วนนี้ บางคนเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจนะครับ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาเว้าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ก็สิบ่ยาวดอกครับ มาเคลียร์แค่บางประเด็น มาเคลียร์แค่ประเด็นเดียวนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สีข้าวคือเก่าครับพี่น้อง มาฮอดบ้านเมื่อวานค่ำๆ ไปศรีเมืองใหม่มาเมื่อวาน มาแต่ศรีเมืองใหม่นะครับ พาบ่าวสิทธิ์ไปเยี่ยมยามลุงเพิ่นครับ ลุงเพิ่นอยู่ศรีเมืองใหม่ พี่น้องเพิ่นอยู่ทางศรีเมืองใหม่อะครับพี่น้อง อยู่ แล้วก็อยู่ทางน้ำตกไสสวรรค์ เอ้ย น้ำตกแสงจันทร์ พี่น้องเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยพาไปยามพี่น้องเพิ่นคืนหนึ่ง ไปนอนอยู่บ้านพี่น้องเพิ่นคืนหนึ่ง แล้วก็จั่งกลับมาอุบล ก็จั่งกลับมาเขื่องในนะครับ พี่น้องผู้ใดอยู่ธาตุพนมอยู่ ทักมาบอกแหน่เด้อครับว่างานธาตุมื้อใด ผมก็อยากไปอยู่ครับปีนี้ งานธาตุพนม เพราะว่าปีที่แล้วมันมื้อนี้นะครับ ที่ผมไป มันงานจักมื้อผมก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวผมสิหาข้อมูลเบิ่งอีกดอก ผู้ใดอยู่นครพนมหรือว่ามุกดาหารก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับว่ามื้อใด คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง มีอยู่ส่ำนี้ล่ะ อยากออกมาเว้าแค่บางประเด็นเนาะ เอามาเคลียร์คอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวนั่นล่ะครับ เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจก็ได้ คือว่าหลายคนที่เพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นก็สิเข้าสงสัยก็ออกมาอธิบายเนาะ เอาล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ เดือนนี้ก็เงินเดือนยูทูบผมก็บ่ออกนะครับ เนื่องจากว่าบ่ถึงนะครับ รายได้บ่ถึง น่าสิบ่ถึงดอกครับ อีก 2-3 มื้อนี่ น่าสิบ่ถึง รายได้ผม อาจสิบ่ถึงเกณฑ์ก็ 100 เหรียญนะครับ เกณฑ์ของเขา เงินเดือนจั่งสิออก ตอนนี้บ่ถึงครับ คลิปนี้ คลิปเดือนนี้แบบยอดวิวตกแฮงนะครับ มันก็ทำให้รายได้มันบ่ถึงนะครับ นั่นแหละพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ครับ มาจ่มให้พี่น้องฟังส่ำนี้เนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย